ครับนี่คือบรรยากาศที่วิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่กล้วยหอมกล้วยหอมทองสุขไพบูลย์อำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมานะฮะ นี่เป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่บริษัทคิงฟุตนะฮะออกมาส่งเสริมแล้วก็รับซื้อกล้วยหอมนะฮะจากเกษตรกร ซึ่งเกษตรกรที่นี่นะฮะเขาเล่าให้ฟังว่าเดิมทีอาชีพหลักก็คือปลูกมันสำปะหลังแล้วก็อ้อย บางครั้งสิบไร่เนี่ยนะฮะก็ได้ประมาณปีละอย่างดีก็สามแสนบาททั่วอย่างดีแต่ปกติสองแสนถึงสองแสนห้าบาทหักต้นทุนแล้ว ไม่พอใช้นะฮะ สมัยรุ่นพ่อก็แปลงเยอะ ที่นาเยอะพอรุ่นลูกเข้ามาก็ต้องแบ่งพื้นที่น้อย การปลูกอ้อยปลูกมันสำปะหลังนั้น ไม่สามารถที่จะเลี้ยงตัวเองได้นะฮะก็เลยหันมา ศึกษาดูอาอาชีพเกษตรอย่างอื่น ก็เลยไปติดต่อไปดูงานที่คิงฟุตที่ปทุมธานีนะฮะเพื่อที่จะปลูกกล้วยหอม หลังจากนั้นปีห้าเก้านะฮะกลุ่มกลุ่มนี้นะฮะ กลุ่มกลุ่มนี้ก็หันมาปลูกกล้วยหอมนะฮะ แรกๆนี่ไม่มีใครเชื่อนะฮะบอกว่าใครจะซื้อ จะปลูกให้ใคร กว่าจะได้พื้นที่สามสิบไร่นี่ฮะก็ต้องรวบรวมญาติพี่น้องนะฮะ กว่าคนจะมองเห็นได้ก็ประมาณ สองสาม ปีนะฮะในที่สุดแล้วขึ้นมาตอนนี้ ทุกคนที่ ตำบลสุขไพบูลย์ที่ร่วมกลุ่มนี้นะฮะ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะฮะเพราะว่ารายได้มันดีนะฮะจากเดิมที่รายได้ปีละสองแสนตอนนี้บางคนฮะได้เป็นล้านฮะได้เป็นล้านต่อสิบไร่ก็เท่ากับว่าไร่หนึ่งได้เป็นแสนฮะก็ถือว่าเป็นอาชีพที่น่าสนใจน่าสนใจนะฮะ ซึ่งนอกจากที่ เกษตรกรมีรายได้ดีแล้วที่คิงฟุตก็ไม่ขยายสาขาอยู่ที่อำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยนะฮะก็ขยายเข้ามาก็ทำให้ลูกหลานของเกษตรกรก็มีงานทำจากบริษัทคิงฟุตอีกแล้วก็ได้มีงานทำอยู่ที่ วิสาหกิจ แปลงใหญ่ด้วยนะฮะนี่นะฮะนี่คือบรรยากาศคึกคักนะ แต่ละวันเนี่ยนะฮะสอบถามของสอบสอบถามแกนนำของเกษตรกรนะฮะก็คือประธานของ บริษัท แปลงใหญ่กล้วยหอมทองเนี่ยนะก็บอกว่า วันวันวันหนึ่งนะ ก็ ประมาณผลผลิตก็ยี่สิบ ยี่สิบตันนะ อ่ากล้วยนี่เขาจะขายเป็นหวีนะหวีหนึ่งก็คิงฟุตซื้อมาในราคาสี่สิบสองบาทเกรด เอ นะ นี่นะคือบรรยากาศปีที่แล้วนี่นะขนาดโควิดฮะ ขนาดโควิด ผลผลิตราคาไม่แพงแต่ก็สร้างรายได้ให้กับชุมชนฮะ ถึง หกสิบกว่าล้านบาทนะนี่นะฮะคือชีวิตใหม่ที่คิงฟุตมาชุบให้เกษตรกรที่ ตำบลสุขไพบูลย์นะฮะ ทำให้อ่าอยู่ดีกินดีขึ้นเพราะกล้วยหอมนี่เองนะครับ นี่นะฮะ